เมื่อมีการเปิดเผยผลวิจัยแบบนี้ขึ้นมาศาสตราจารย์โกรธสิครับ คนที่เป็นเอ็มเล็งลำไส้กับเอ็มเล็งปอดระยะสุดท้ายเชิญมาวิจัยครับ ฟูจิครับเพื่อนๆกินวิตามินอะไรอยู่ครับเคยรู้ไหมว่าวิตามินที่คุณกินอยู่นี้มันมีผลข้างเคียงดีต่อสุขภาพหรืออาจจะทำให้ป่วยมากขึ้นหรืออาจจะเป็นเอ็มเล็งมากขึ้นหรือเปล่าครับแล้วเคยดูผลวิจัยไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างวันก่อนเราพูดถึงเรื่องวิตามิน A B แล้วเราเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่ามันทำให้มีผลข้างเคียงเกี่ยวกับเรื่องเอ็มเล็งมากขึ้นแล้ววิตามิน C ล่ะวันนี้มาดูผลวิจัยกันครับ จำได้ใช่ไหมครับว่าวิตามินเรามีกี่อย่างนะครับมี A B C D E K วันนี้พูดถึงเรื่องวิตามิน C ครับวิตามิน C นี้ถูกค้นพบจากศาสตราจารย์ที่ชื่อว่าไลนัส คาร์ล พอลิงซึ่งนะครับได้รับรางวัลโนเบล 2 ฉบับก็คือรางวัลโนเบลสาขาเคมีและรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพซึ่งในโลกนี้มีเพียง4คนเท่านั้นที่ได้รับรางวัลนี้ครับและท่านประกาศออกมาว่านะครับคนที่มีการเติมวิตามิน C เข้าไปในร่างกายอย่างเข้มข้นจะทำให้อายุยืนและมีภูมิต้านทานต่อสู้เอ็มเล็งหลังจากที่ฟังข่าวเรื่องนี้ทุกคนก็แห่มากินวิตามิน C วิตามิน C วิตามิน C ครับพอเรื่องราวข่าวนี้เกิดขึ้นก็เลยมีหน่วยงานที่อเมริกามาตรวจดูอีกรอบหนึ่งว่าวิตามิน C ที่ศาสตราจารย์พูดออกมามันทำให้คนที่เป็นเอ็มเล็งมีอายุยืนมากขึ้นต่อชีวิตได้จริงหรือเปล่าก็เลยมาวิจัยใหม่ครับวิธีวิจัยก็คือแบบ RCT ก็คือมีการปิดตาแล้วก็แบ่งเป็น2กลุ่มไม่มีใครรู้ได้ครับว่าคนไหนได้กินวิตามิน C คนไหนไม่ได้กินวิตามิน C โดยใช้คนที่เป็นเอ็มเล็งกระเพาะเอ็มเล็งตับอ่อนและเอ็มเล็งปอดในระยะสุดท้ายว่าหลังจากที่กินวิตามินซีหรือเติมวิตามินซีอย่างเข้มข้นแล้วจะมีชีวิตรอดหลงเหลืออยู่เยอะขนาดไหนมาดูกราฟครับเพื่อนๆดูกราฟนี้ครับมีเส้นปะกับเส้นทึบเส้นทึบคือคนที่เป็นเอ็มเล็งแล้วไม่ได้กินวิตามินซีเส้นปะคือคนที่เป็นเอ็มเล็งแต่กินวิตามินซีเข้มข้นปรากฏว่าเวลาผ่านไป2อาทิตย์ดูครับว่าผลการเสียชีวิตพอๆกันครับใน2อาทิตย์ค่อยๆเสียชีวิตค่อยๆเสียชีวิตแสดงให้เห็นว่าวิตามินซีไม่ได้มีผลเกี่ยวข้องกับการยืดอายุในโรคเอ็มเล็งครับ เมื่อมีการเปิดเผยผลวิจัยแบบนี้ขึ้นมาศาสตราจารย์โกรธสิครับศาสตราจารย์ไลนัสพอลลิงโกรธแล้วก็ตกใจอย่างมากว่าพวกเธอไปวิจัยยังไงทำให้เกิดผลคลาดเคลื่อนแบบนี้งั้นพวกเธอต้องไปวิจัยอีกรอบหนึ่งทางการแพทย์ของอเมริกาก็อ่อนใจเพราะอะไรครับเพราะไลนัสพอลลิงเป็นศาสตราจารย์ที่น่าเชื่อถือได้รับรางวัลโนเบล2ฉบับเป็นคนพูดแบบนี้ก็เลยต้องมาวิจัยซ้ำอีกรอบหนึ่งครับคราวนี้มีการวิจัยซ้ำ2รอบที่2โดยการใช้คนที่เป็นเอ็มเล็งระยะสุดท้ายแต่เป็นเอ็มเล็งลำไส้กับเอ็มเล็งปอดระยะสุดท้ายเชิญมาวิจัยครับแน่นอนครับคนป่วยคนไข้ยกมือก็คืออยากจะร่วมทดลองว่าจะมีอายุยืนยาวได้ขนาดไหนปรากฏว่าเป็นอย่างนี้ครับดูกราฟนี่ครับเห็นไหมครับข้างบนนี้เขียนว่าคนที่เป็นเอ็มเล็งลำไส้กับเอ็มเล็งปอดนะครับดูสิครับว่ามีเส้นทึบกับเส้นปะนะครับสำหรับคนที่เติมวิตามินซีเข้มข้นกับคนไม่เติมวิตามินซีเข้มข้นมีผลการเสียชีวิตพอๆกันครับ เห็นไหมครับว่ามีการทดลอง 2 รอบจนทำให้ศาสตราจารย์จำนนและเป็นที่เข้าใจว่าวิตามินซีไม่ได้ช่วยเกี่ยวกับเรื่องการยืดอายุของคนที่เป็นเอ็มเล็งครับแต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าวิตามินซีดีต่อผิวดีต่อสุขภาพต่างๆมากมายแต่พูดไว้เฉยๆว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับการยืดอายุของคนที่เป็นเอ็มเล็งครับแต่ย้ำนะครับว่าวิตามินซีดีต่อสุขภาพทางด้านอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องเข้าใจครับว่าพวกวิตามินอะไรต่างๆนี้มันจะดีต่อโรคนี้อาจจะไม่ดีต่ออีกโรคหนึ่งก็ได้ครับเรื่องราวทั้งหมดนี้ผมไม่ได้พูดนะครับแต่ผลวิจัยเป็นคนพูดออกมาดังนั้นเพื่อนๆจะเชื่อหรือไม่ง่ายนิดเดียวแค่ search อินเทอร์เน็ตแล้วไปดูผลวิจัยเพื่อนๆก็จะรู้คำตอบทั้งหมดยิ่งรู้ภาษาอังกฤษยิ่งรู้ภาษาญี่ปุ่นยิ่งดีครับไป search ดูนะครับแล้วเพื่อนๆจะรู้ข้อมูลมากกว่านี้ครับแล้ววิตามินดีเป็นยังไงล่ะวิตามินดีปรากฏว่ามีผลที่น่ายินดีมากมันมีผลต่อการต่อสู้เอ็มเล็งอย่างมากเลยผลวิจัยเป็นยังไงเพื่อนๆติดตามดูให้ดีครับให้กดไลค์กดแชร์และกด save ไว้จะได้ไม่พลาดครับแต่สำหรับคนที่อยากเรียนรู้มากขึ้นกว่านี้ครับมันมียาตัวหนึ่งเป็นยาสามัญประจำบ้านมีผลข้างเคียงเกี่ยวกับเรื่องการยื้อสำหรับคนที่เป็นเอ็มเล็งแล้วสามารถยืดให้อายุยืนได้เพราะอะไรครับเพราะเอ็มเล็งเกิดขึ้นก็เพราะว่าร่างกายเราอักเสบตัวลดการอักเสบมันคืออะไรครับมันคือยาสามัญประจำบ้านชนิดหนึ่งครับซึ่งผมไม่สามารถเปิดเผยในเพจต่างๆนี้ได้เพราะผมเคยลงแล้วพอลงเกิดอะไรขึ้นครับโดนปิดกั้นก่อนหน้านี้ผมโดนปิดกั้นเป็นเดือนเลยนะฮะดังนั้นผลวิจัยพวกนี้เขาบอกว่ามันไม่จริงแต่มีผลวิจัยสามารถสืบทางอินเทอร์เน็ตได้สามารถสืบทางข้อมูลต่างๆได้ทั่วโลกบอกมาแล้วแต่พอผมโชว์ปุ๊บทำให้นะฮะผมถูกปิดกั้นเลยดังนั้นวิธีการถ้าเพื่อนๆอยากรู้เพื่ออนาคตเพราะอะไรครับเพราะอนาคตในพวกเรา2คนจะเป็นเอ็มเล็ง1คนเพราะฉะนั้นคุณกับผมหรือทุกคนมีโอกาสเสี่ยงถ้าเรารู้ไว้ก่อนเราจะป้องกันได้ครับมันจะมียาสามัญประจำบ้านที่กินแล้วช่วยลดการอักเสบและต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องเอ็มเล็งได้เยอะเลยนะครับจะเป็นคลิปพิเศษถ้าเพื่อนๆอยากได้ให้ขอวิดีโอฟรีมาแต่เพื่อนๆข้างล่างนี้นะฮะจะมีลูกศรชี้ไปแล้วก็จะมีลิงก์ให้เพื่อนๆกดลิงก์1คลิกเพื่อนๆก็จะเป็นเพื่อนของผมและถ้าเป็นเพื่อนของผมแล้วเข้ามาเขียนว่าขอยาสามัญประจำบ้านที่ต่อสู้เอ็มเล็งและผมจะส่งคลิปฟรีๆให้กับเพื่อนๆนะครับและแน่นอนครับติดตามดูตอนวิตามินดีในครั้งหน้าครับ